เสาเนี่ยถ้าท่านผู้ดูสังเกตไหมครับว่าในทุกๆหน้างานที่เป็นงานหลังคาของเราอะครับ เราจะตั้งเสาแยกจากตัวบ้านเสมอ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าเราอะ ของเราอะครับจะไม่มีการนำโครงสร้างครับไปฝากกับตัวบ้านอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากรณีหากมันทรุด อะไรเงี้ยครับมันจะไม่ไปดึง ตัวโครงสร้างของบ้านนะครับให้มันเกิดความเสียหายเห็นไหมครับความใหญ่ความโตความกว้างของรางน้ำของสเปคที่เราออกแบบไว้สถาปนิกเราออกแบบไว้ให้8นิ้วเลย นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องของล้นหรือเปล่าระบายไม่ทันหรือเปล่า นะครับอย่างเงี้ยคลายความกังวลไปได้อย่างแบบหายห่วงเลยนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงสเปคกันแล้วอยากดูความแข็งแรงเนี่ยผมขยมให้ดูเลย โอ้โหของดีจริงสวัสดีครับคุณผู้ดูเป็นไงบ้างครับคลิปที่แล้วผมก็ได้ไหว้วานให้ตึกแอร์เนี่ยมาทำหน้าที่แทนนะครับเนื่องด้วยว่าติดธุระด่วนจริงๆนะครับไม่สามารถมาทำหน้าที่ได้วันนี้เนี่ยก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้างานโมดิวิลล่านะครับเพชรเกษม69เดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาตรวจงานตรวจความเรียบร้อยกันปกติแหละครับแต่ว่าอยากจะให้ดูบ้านที่ต่อเติมเฉพาะงานหลังคาอะไรเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเลยดีกว่าครับ ครับคุณผู้ดูเดี๋ยวผมก็จะบอกคอนเซปต์งานต่อเติมของหลังนี้ก่อนเลยละกันนะครับหลังนี้เนี่ยก็จะมีงานต่อเติมหลังคานะครับหน้าหลังเลยแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเพิ่มเติมเป็นระแนงชิดนะครับเพื่อกั้นความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดงานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านกันสักนิดนึงนะครับถ้าใครจำได้หลังที่แล้วเนี่ยที่เราพาไปดูงานหลังคาเหมือนกันเลยแต่ว่าหลังนั้นจะเป็นไซส์ XL ใช่ไหมครับอย่างที่ผมเคยบอกไปของเราจะมีการกำหนดไซส์ M L XL แต่ว่าหลังนี้เนี่ยพอดีเป๊ะเลยก็คือเป็นไซส์ L พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับก็หนึ่งเลยเริ่มกันที่เหล็กอาเสจำได้ไหมครับ XL เนี่ยมันจะเป็นเหล็ก2ชิ้นใช่ไหมครับ turn ต่อกันแต่พอเป็นไซส์ L เนี่ย pattern ในการซ่อนหลังคาครับก็ยังซ่อนได้อยู่เช่นกันนะครับซ่อนมิดเลยมองมาไม่เห็นเลยแต่ว่าเหล็กอ่ะมันจะเป็นแค่ชั้นเดียวนะครับรอบเลยจะเป็นชั้นเดียวอย่างนี้ก็ซ่อนได้ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบอาจจะหนาไปหรือดูเทอะทะไปลักษณะนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับถัดลงมาก็ในเรื่องของวัสดุมุงหลังคานะครับหลังนี้เนี่ยก็เลือกใช้เป็นเมทัลชีทฉนวน PU เป็นท้องเงินธรรมดาทั่วไปนะครับแบบที่ใช้กันอยู่ตามท้องตลาดเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมยืนอยู่ในร่มเนี่ย เย็นมากๆเลยฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องไปโฆษณาอะไรกันมากว่ามันลดความร้อนได้ดีมันกันเสียงได้ดีนะครับสังเกตจากผมเนี่ยที่อยู่ด้านในแล้วเดี๋ยว ช่างกล้องเดี๋ยวลองแพลนไปดูก็ได้ครับเนี่ยน้องทีมงานผมยืนอยู่ด้านนอกในเหงื่อซิกเลย ไม่ได้ยืนระยะเวลานานเลย นะครับการันตีได้เลยว่าหากใครที่มีงบที่ไม่สูงมากนักนะครับก็เลือกใช้เป็นเมทัลชีทฉนวน PU ก็เพียงพอนะครับผมโอเคถัดมาเมื่อกี้เราพูดเรื่องอาเสไปแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นจันทัน นะครับสเปคจันทันกับแปเนี่ยจะเหมือนกับทุกๆไซส์แหละครับเราจะใช้เหมือนกันในทุกๆไซส์ทวนกันอีกครั้งนั่นคือจันทันนะครับก็คือไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้เนี่ย มาตรฐานนะครับเขากำหนดไว้ที่ต้องมีความห่าง1เมตรถูกต้องไหมครับแต่อย่างที่บอกของเราเนี่ยก็ได้มีการให้วิศวกรเนี่ยออกแบบโครงสร้างกันใหม่ ให้เลือกใช้เป็นลักษณะเป็น90เซนติเมตรนะครับโดยที่ว่าความถี่และความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับจะสามารถเอาคนเนี่ยขึ้นไปเดินได้เลย เพราะว่าในกรณีบางหลังครับที่เขาจะต้อง service คอยล์ร้อนในการล้างแอร์ครับ มันจะสามารถเดินได้เต็มที่เลยไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินแนวเหล็กหรืออะไร นะครับผมโอเคต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของแปคือเจ้าตัวไหนคือไอ้เจ้าเหล็กคู่ๆเนี่ยครับ เจ้าตัวเนี้ยของเราอ่ะจะเดินลักษณะเป็นแปคู่นะครับหรือว่าเป็นสไตล์ modern นั่นเองเราจะทำแบบนี้เลยหรือถ้า ท่านผู้ดูหรือถ้าลูกค้าไม่ชอบเนี่ยอยากจะได้เป็นแปเดี่ยวแบบทั่วไปที่เขาใช้กันก็แจ้งเราได้นะครับเราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ นะครับผม นะครับคุณผู้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสีของหลังคาจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่า เราจะทาเป็นลักษณะเป็นสีดำด้านก็คือเหมือนหน้างานนี้เลยนะครับจริงๆสีที่เราให้มันจะเป็นสีนี้แต่ถ้าไม่ชอบอยากจะได้สีอื่นก็แจ้งได้ครับหรือว่าอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวบ้านตรงนั้นแนะนำว่า คุณลูกค้าซื้อมาให้เราดีกว่านะครับเดี๋ยวเราทาให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องของเสากันบ้างนะครับเสาเนี่ยถ้าท่านผู้ดูสังเกตไหมครับว่าในทุกๆหน้างานที่เป็นงานหลังคาของเราครับ เราจะตั้งเสาแยกจากตัวบ้านเสมอ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าเรา ของเราครับจะไม่มีการนำโครงสร้างครับไปฝากกับตัวบ้านอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากรณีหากมันทรุด อะไรเงี้ยครับมันจะไม่ไปดึง ตัวโครงสร้างของบ้านนะครับให้มันเกิดความเสียหายนะครับฉะนั้นเราแยกดีกว่า เพื่อความชัวร์ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วย ทีนี้เรามาดูเสาคู่หน้าของหลังนี้กันบ้างนะครับจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วถูกไหมครับมันจะไม่ใช่เสาเดี่ยวตรงนี้เราเรียกกันว่าเสาแผงนะครับหรือว่าเสาแต่ง นะครับโดยสเปคเนี่ยเราก็มีให้เลือกมากมายหลายขนาดอย่างหน้างานนี้ก็เลือกที่จะรับเป็นเสาคู่นอกเนี่ย4x2นะครับคู่ในจะเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับผมโดยที่ว่าไอ้จำนวนเนี่ยมันจะมี5ใช่ไหมครับหากใครไม่ชอบให้มันดูหนาไปหรือเปล่า อยากได้แค่3หรือ2ก็แจ้งเราได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีผลในเรื่องของความแข็งแรงอยู่แล้ว เป็นเรื่องของความสวยงามซะมากกว่า เดี๋ยวทีนี้ ผมขอมูฟมาด้านนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ดู ตรงนี้ คุณผู้ดูเห็นไหมครับว่าทำไมเราจะต้องเว้นขยับออกมาอย่างนี้แล้วมันไม่กินพื้นที่เหรอ นะครับตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นของช่องถังขยะนะครับผมฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจริงๆที่จะต้องขยับออกมา ให้มันพ้นกับแนวถังขยะนะครับเพราะเราไม่อยากจะไปรื้อไม่อยากจะไปแบบกระเถิบเสาหนีอะไรเงี้ยครับ โดยที่ว่ามันจะเสีย การใช้ประโยชน์ไปซะเปล่าแล้วก็เรื่องของสเปซการใช้งานของพื้นที่ครับมันไม่มีทางเสียไปอย่างแน่นอนเพราะว่าตรงนี้เราคำนึงเป็นอย่างมาก นะครับผมอีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งความสำคัญที่ เราพยายามจะใส่ใจอย่างนี้ในทุกๆหลังนะครับ โดยที่เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนั่นก็คือในเรื่องของตีนเสา นะครับคุณผู้ดูเห็นไหมครับตีนเสาเนี่ยเราจะทำการหล่อปูนไว้ให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการเชื่อมเพจทาสีกันสนิมที่ตัวเพจเสาแล้วก็ตามนะครับเราจะหล่อตีนเสาด้วยปูนอย่างนี้ไว้เสมอนะครับผมเพราะว่ามันมาตรฐานกว่านะถ้าพูดกันตรงๆน้ำเนี่ยไม่มากัดเซาะเพจเราด้วยนะครับไม่มากัดเซาะรอยเชื่อมรอยต่อเราด้วย นะครับผมฉะนั้นแล้วเราจึงกล้ารับประกันไงครับผมมาถึงอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือระบบระบายน้ำหรือว่ารางน้ำนั่นเองนะครับเห็นไหมครับความใหญ่ความโตความกว้างของรางน้ำของสเปคที่เราออกแบบไว้สถาปนิกเราออกแบบไว้ให้8นิ้วเลย นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องของล้นหรือเปล่าระบายไม่ทันหรือเปล่า นะครับอย่างเงี้ยคลายความกังวลไปได้อย่างแบบหายห่วงเลยนะครับนี่ ตากล้องเดี๋ยวผมขออนุญาต ผมไม่ได้บัฟหรือว่าอะไรกันนะครับให้ท่านผู้ดูสังเกตดูก็ได้ระหว่างของเรา แล้วก็ของเขาความต่างก่อน ใช่ไหมครับความกว้างก่อน ความลึกก่อนต่างกันแล้ว เราไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครนะครับเราแค่พยายามจะเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดให้ลูกค้าเราเท่านั้นเอง นะครับผมทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องความสูงของหลังคาหลังนี้กันบ้างท่านผู้ดูสังเกตเนี่ยแล้วก็ช่วยกันทายนิดนึงว่า ตรงนี้จบความสูงของหลังคาที่เท่าไหร่ ทำไมมันดูโป่งใช่ไหมครับจริงๆผมบอกก่อนเลยนะว่าปกติสเปคมันจะต้องอยู่ที่สูงประมาณ3เมตรนะครับแต่หลังนี้เนี่ยสูงเพียงแค่2เมตร7 2เมตร8เท่านั้นเองเห็นไหมครับว่ามันก็ยังดูโปร่งอยู่เลย นะครับเป็นเพราะ pattern ของเหล็กที่เราเลือกใช้ด้วยแหละ การจัดวางการอะไรเนี่ยสังเกตดีๆเราไม่มีการ turn เหล็กเลย ใช่ไหมครับตรงนี้มันก็เลยสามารถมีการเล่นพื้นที่ได้มากกว่ามันเลยทำให้ดูโปร่งนั่นเองนะครับผมมาทีนี้ก็จบกันเรื่องของหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูรายละเอียดด้านในหลังบ้านกันต่อเลยดีกว่าครับมา โอเคครับคุณผู้ดูตอนนี้เนี่ยเราก็ย้ายกันมาอยู่ด้านหลังของตัวบ้านกันเลยนะครับ โอเคคุณผู้ดูสังเกตไหมว่าหลังคาเนี่ยมันแทบจะเหมือนกับหน้าบ้านเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรสเปคเนี่ยมันใกล้เคียงกันหมดนะครับวัสดุที่ใช้ก็เหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าจะต่างกันเรื่องของเสาเท่านั้นเองหลังบ้านเนี่ยจะเป็นเสาเดี่ยวเท่านั้นเองครับ งานหลังบ้านก็ไม่มีอะไรมากครับมีต่อเติมหลังคามีตีระแนงชิดแล้วก็ปูกระเบื้องพื้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก่อนเราปูกระเบื้องเรื่องระบบท่อน้ำอะไรต่างๆครับสังเกตไหมครับว่า ที่เราเคยบอกไว้ว่าเราใส่ฝาสแตนเลสไว้ให้นะครับนี่คือหน้าตาที่ท่อที่เราต่อขึ้นมาจากบ่อพักเดิมหรือว่าถังบำบัดเดิมนะครับหน้าตาเขาจะเป็นลักษณะนี้ก่อนที่เราจะใส่ฝาฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เรารับแค่งานปูกระเบื้องพื้นใช่ไหมครับตรงนี้เราก็ต้องคำนึงถึงระบบเดิมต่างๆของเขา นะครับให้มันครบถ้วนให้มันเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งเนี่ยครับ เรามีต่อขึ้นมาไว้ให้ทั้งหมดนะครับผมก่อนที่เราจะดำเนินการปูกระเบื้องทับไป แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อกี้ผม present ไปว่าของเราเนี่ยงานหลังคาเราจะทำการหล่อตีนเสาให้ทุกหน้างานถูกต้องไหมครับจริงๆอ่ะตรงเนี้ยก็น่าจะชัดเจนแหละว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะหล่อตีนเสาให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมมาขยายดูนิดนึงนะครับเนี่ยลักษณะเขาอะครับตีนเสาของเพจที่เชื่อมระหว่างพื้นกับตัวเสาหลังคา มันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับคุณผู้ดู เห็นไหมว่ามันมีความเสี่ยงในการเกิดสนิมมากๆในการกัดเซาะมากๆทั้งในเรื่องของหัวน็อตเองก็ดีหรือรอยเชื่อมเองก็ดี นะครับฉะนั้นแล้วอ่ะเราจึงต้องหล่อตีนเสาให้ลูกค้านะครับเพื่อความเรียบร้อยสวยงามด้วยหนึ่งความคงทนระยะยาวด้วยหนึ่งนะครับผมคุณผู้ดูก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ ผมจะขอพูดในเรื่องของระยะล่นกันบ้างใช่ไหมครับ คุณผู้ชมอาจจะดูว่าเอ้ยมันชิดจังเลยไหนเคยพูดไว้ในบางคลิปว่าต้อง50ล่ะต้องเมตรยี่ต้อง2เมตรล่ะใช่ไหมครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่าคือจริงๆอ่ะสำหรับโครงการที่เป็นทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์หรือโครงการจัดสรรที่ค่อนข้างที่พื้นที่น้อยแล้วก็แออัดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตามกฎหมายว่ากันจริงๆตรงนี้มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวหรอกครับในเรื่องของระยะล่นนะครับแต่สำหรับโครงการทาวน์โฮมหรือของทางนิตินะครับหรือทางโครงการเนี่ยเขาก็สามารถยอมให้ได้ ก็คือให้ตกลงกับเพื่อนบ้านนะครับเขาจะแบ่งให้กันคนละครึ่งรั้ว นะครับตรงนี้เราก็ต้องมาคำนวณเรื่องของการล่นเท่าไหร่ดี ปลายหลังคาหรือโครงหลังคาเนี่ย center ต้องไม่เกินไหนตรงนี้เราต้องดูในเรื่องของข้อกำหนดของทางโครงการเขาให้ดี นะครับจะได้ไม่มีปัญหากับทางเพื่อนบ้านด้วยกับทางโครงการด้วยนะครับผมทีเนี้ยถัดมาผมขอพูดในเรื่องของรางน้ำกันบ้าง รางน้ำก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ว่า บริษัทผมเนี่ยใช้60หรือกว้าง80เท่านั้นใช่ไหมครับแต่ทำไมหลังเนี้ยดูมันเหมือนไม่ถึงเลยล่ะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ดูคือในบางหน้างานที่พื้นที่มันจำกัดแล้วมันจำเป็นที่จะต้อง ย่นหรือยุบระยะจริงๆอะครับเราก็ต้อง อาจจะไม่ถึง60แต่เราก็ต้องมาคำนึงถึงเรื่องของความลึกเราต้องคำนวณกันถูกต้องไหมครับว่าทำยังไงไม่ให้มันมีปัญหาเมื่อสเปคมันถูกลดลง นะครับสำหรับหน้างานนี้ก็จะใช้กันอยู่เนี่ยครับประมาณนี้นะครับผมก็เพียงพอนะครับจากที่วิศวกรเนี่ย ได้คำนวณปริมาณของน้ำอ้างอิงเป็นคนละตัดของไหลกันไปแล้วนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จหรอกเห็นไหมว่าท่อน้ำยังไม่ได้ต่อเลยถูกต้องไหมครับ ทีนี้ถัดมาผมก็จะพูดถึงเมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีหลังนี้มีการต่อเติมระแนงด้วยถูกต้องไหมครับ ระแนงจะเป็นลักษณะเป็นระแนงชิดนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการให้มันโปร่งมากนะครับ ต้องการกั้นพื้นที่ความเป็นส่วนตัวเท่านั้นเอง ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นในเรื่องของโครงของระแนงนะครับ ถ้าผู้ดูอาจจะดูว่าช่องไฟในตรงนี้ เราจะรู้ได้ไงมันจะต้องแบ่งเท่าไหร่ถึงจะสวยงามถูกต้องไหมครับ เราก็ต้องมาหาพื้นที่โดยรวมกันก่อนนะครับ แล้วก็มาคำนวณใหม่ว่าช่องไฟมันจะต้องอยู่ที่ช่องละกี่เซนสำหรับหน้างานนี้ก็อยู่ที่ 50 เซนพอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวตากล้องแพนไปดูก็ได้เนี่ย น้องทีมงานผมกำลังวัดอยู่พอดี 50 แน่นอน ครับผม ไม่ต้องห่วง ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ในเรื่องของ in spec ตรงนี้เราซีเรียสค่อนข้างมากนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงสเปคกันแล้ว อยากดูความแข็งแรงเนี่ยผมขยมให้ดูเลย โอ้โห ของดีจริง นะครับ เราคำนึงอย่างเงี้ยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นสีตรงเนี้ย มันต้องผ่านมาตรฐานที่เราระบุไว้กำหนดไว้ให้ช่าง นะครับผม โอเคครับคุณผู้ดูสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราแค่พามาตรวจงานกันเฉยๆนะครับผมหลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่งมอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาติดตามกันต่ออีกทีนึงว่างานต่อเติมแค่เฉพาะงานหลังคาอย่างเงี้ยครับจบออกมาเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน มันอาจจะตรงตามความต้องการของลูกค้าบางท่านก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วเหมือนเดิมครับหากใครสนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้เลยครับบริษัท DMT Con บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานรีโนเวทนะครับงานสร้างบ้านอาคารหรืออาคารพักอาศัยนะครับเราดูแลให้ท่านครบวงจรอีกเช่นเคยนะครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมมีช่องทางการติดต่อเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนแล้วเดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าผมมีช่องทางไหนบ้างนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทั้งผมและก็ทั้งทีมงานนะครับมีกำลังใจในการที่จะนำเสนออะไรดีๆแบบนี้นะครับผมกันอีกที่ขาดไม่ได้เลยหนึ่งคำคมนะครับก่อนจบคลิป อดีตเนี่ยไม่ใช่น็อตนะครับฉะนั้นอย่าไปยึดติดให้มากขอบคุณครับ